เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเกือบจมน้ำตายโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหผมเกือบจมน้ำตายโอ้โหดีนะท่านผู้ชมกดไลค์กดติดตามให้ผมไม่งั้นผมตายแน่ไอ้เมื่อกี้นี้อ่ะโอ้อะไรของกูวะเนี่ย โอเคนะผมก็ต้องขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Skyz Channel นะครับผมก็สำหรับในหัวข้อในวันนี้นะผมผมก็จะมาแจกห้า แอดออนสำหรับสายเอาชีวิตรอดเป็น part ที่ เก้า กันแล้วนะครับผมอ่ะใครเข้ามาใหม่ฝากกดไลค์กด sub เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับผมอ่ะพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าแอดออนในเดือนนี้จะมีอะไรกันบ้างนะครับผมอ่ะ let's go อ่าโอเคนะผมสำหรับแอดออนอันดับที่หนึ่งก็คือแอดออนหุ่นไล่กานั่นเองนะครับผมนี่ก็จะเป็นแบบหน้าตาเหมือนแบบหัวฟักทองอะไรประมาณนี้นะผมแล้วก็ใส่เสื้อยืดใส่หมวกแล้วก็กางแขนเหมือนซอมบี้นะครับผมอ่ะใช่แล้วครับผมหุ่นไล่กาตัวนี้สามารถไล่ซอมบี้พวกม็อบ undead ได้ด้วยนะครับผมนี่ดูนะซอมบี้อยู่ใกล้เนี่ยมันจะหนีมาเลยนะนี่คือสังเกตได้เลยว่ามันจะแบบรีบวิ่งหนีเลยนะเนี่ย skeleton ก็เหมือนกันนะครับผมเนี่ย คือแบบมันจะไล่ทุกตัวเลยนะนี่ที่มันเป็น undead นะครับผมอย่างเช่น skeleton กับซอมบี้ซอมบี้ฮักอะไรประมาณนี้นะครับผมอ่าชุดพวกนี้เราก็สามารถย้อมสีมันได้ด้วยนะครับผมนี่ก็สามารถย้อมได้ตามสบายเลยนะผมว่าไม่ว่าไม่ว่าจะเป็นสีอะไรก็แล้วแต่สามารถย้อมได้หมดเลยนี่มันยังจะมีในส่วนของหุ่นไล่ creeper เอยนะครับผมนี่คือแบบ creeper ก็จะเหมือนกับแมวเลยนะเออก็เหมือนกับเสมือนว่าไอเนี่ยคือแมวเลยนะเออ creeper ก็แบบหมีแบบไม่คิดชีวิตเลยอะอะไรอะประมาณนี้นะครับผมนี่หุ่นไล่แม่มดก็มีนะครับผมนี่โอ้โหแม่มดยังกลัวครับมันเกินไปอะเปล่าเนี่ยดูดิโอ้โหเดินหนีไม่คิดชีวิตเหมือนกันเลยอะไล่ pillager นะผมนี่ก็คือหุ่นไล่โจรนั่นเองนะผมนี่คือแบบโจรจะมาปล้นหมู่บ้านนะผมเป็นไปไม่ได้เลยนะผมค่าคุณวางเจ้าหุ่นไล่โจรไว้ตรงกลางหมู่บ้านนะครับผมนี่มันจะหนีหมดเลยนะไอ้พวกโจรเนี่ย <laughs> อ่าโอเคนะผมสำหรับแอดออนอันดับที่สองก็คือแอดออน Tool Belt นะครับผมอ่าหรือว่าเข็มขัดรัดไอเทมอะไรประมาณนี้นะครับผมอ่าเทคนิคในการใช้งานก็คือแบบนี่เราสามารถหยิบอุปกรณ์ได้เลยนะเฉพาะเครื่องมือเครื่องไม้เท่านั้นนะผมอ่านี่ครับผมเราสามารถนำอุปกรณ์สามารถแบบเอาไว้ข้างๆเราได้ด้วยนะครับผมนี่คือแบบเราแค่เอาไอเทมเนี่ยหยิบใส่ในส่วนของ hotbar นะครับผมนี่คือแบบมันก็จะมีไอเทมแบบสล็อตอยู่ข้างๆตัวเราแล้วนะครับผมเนี่ยดูดิตรงแขนตรงขาผมอ่ะเออดูดิเท่เกินดาบเท่กว่าเยอะเลยนะครับผมนี่ดาบมาอยู่ด้านซ้ายมืออ่ะเออเวลาจะหยิบจับอะไรก็หยิบจับไอเทมนั้นนะครับผมนี่แล้วมันจะเอาออกจากเข็มขัดอะไรประมาณนี้นะครับผมนี่เฮ้ยเกินไป นี่ธนูก็เหมือนกันนะครับผมดูดิดูความเท่ของธนูดิโอ้โหนึกว่านายพรานอะไรประมาณนี้นะครับผมดูดิเอ้ยเดี๋ยวผมลองกับไอ้พวก trident ดีกว่านะผม trident กับโล่นะครับผมนี่เอามาผสมผสานกันได้ด้วยดูดิโอ้โหเรียกว่านินจาเต่าดูดิมีมีทั้งโล่มีทั้งง่ามโอ้โหมีทั้งไม้จิ้มฟันโอ้โหดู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 ความเท่ของมันดิมีธนูติดข้างหลังด้วยโอ้เกินธนูไม่พอมีหน้าไม้สองอันอีกโอ้โห เกินไปนะครับเนี่ย add-on ตัวนี้นะครับผมนี่โอเคนะผมสำหรับ add-on อันดับที่สามก็จะเพิ่มในส่วนของโพเดียมเข้าไปอยู่ในเกม Minecraft นะครับผมเอ้ยเอ้ยมันไม่ใช่โพเดียมนะครับผมดูผมขอโทษมันจะเป็นในส่วนของที่วางของนั่นเองนะผมอย่างเช่นพวกไอเทมหลักนะครับผมนี่ก็จะมีอยู่ด้วยกันประมาณนี้นะผมที่สามารถวางได้เลยนะครับผมก็จะมีอยู่ด้วยกันแบบหลายแบบมากๆเลยนะไม่ว่าจะเป็นสีคอร์สสีหินแล้วก็สีไม้นะครับผมอ่าแต่ละอันก็จะมีแบบท่าวางที่แตกต่างกันออกไปนะครับผมนี่อย่างเช่นสีคอร์สเนี่ยก็จะแบบให้ความแบบมันเงาแบบมากๆเลยนะเนี่ยก็สามารถวางได้ทุกไอเทมเลยนะครับผมเนี่ยดูดิคือแบบแอนิเมชันแบบสมจริงมากๆเลยนะเนี่ยส่วนของหินกันบ้างนะผมหินก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงแล้วผมผมว่ามันเปลี่ยนแปลงก็เปลี่ยนแปลงแค่ pickaxe ละครับผมนี่ pickaxe ก็จะแบบเหมือนแบบแนวนอนอะไรประมาณนี้ผมเหมือนเหมือนกับไอ้บล็อกคอร์สเลยนะครับผมนี่จอบเหมือนกันขวานเหมือนกัน แล้วก็ที่เสียมนะผมนะดิคือแบบสมจริงมากๆเลย แล้วก็ขวานนะครับผมนี่ก็จะเหมือนกันเลย ขวานดาบแล้วก็เสียมก็เหมือนกันนะครับผมนี่จะวางเป็นระเบียบเรียบร้อยมากๆเลยนะ ถ้าใครเล่นฟาร์มเอาชีวิตรอดเนี่ยต้องถูกใจเป็นอย่างแน่แท้เลยนะครับผมสำหรับ add-on เจ้าตัวนี้นะครับผมเดี๋ยวไปดู add-on ต่อไปดีกว่านะครับผมเอาละครับผมสำหรับ add-on อันดับที่สี่ของเราก็จะเป็น add-on ที่จะเพิ่มในส่วนของหลอดเลือดเข้ามาอยู่ในเกม Minecraft นะครับผมอ่าสังเกตนะผมเมื่อเราทำการลงเสร็จแล้วเนี่ยสังเกตนะผมว่าม็อบต่างๆนานานะครับผมนี่มันจะมีหลอดเลือดบอกเรานะครับผมอ่าว่าหลอดเลือดของมันเนี่ยมีอยู่เต็มเท่าไหร่นะครับผมนี่เมื่อเราทำการโจมตีมันแล้วเนี่ยสังเกตนะผมหลอดเลือดก็จะทำการลดทีละนิดทีละนิดนะครับผมนี่ไอ้ Wither มันเลือดเท่าไหร่วะเนี่ยในคอมมันอาจจะเยอะกว่านี้นะครับผมแต่ผมไม่รู้นะว่าโทรศัพท์มันเท่าไหร่นะผมนี่ Wither อุ้ย Wither เท่าไหร่ครับเนี่ยอุ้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 ยดูดิมีแอนิเมชันการ generate เลือดด้วยนะครับเนี่ยดูดิโหดูดิเลือดเท่าไหร่อ่ะอุ้ยสี่ร้อยห้าสิบเลยเหรอโอ้โหแล้วก็ในส่วนของ Ender Dragon นะผมมันจะไม่มีบอกอยู่ตัวเดียวนะครับผมอาจจะเป็นบอสตัวเดียวเลยนะ ที่มันไม่มีบอกว่าหลอดเลือดมันประมาณไหนนะครับผมมีแต่หลอดเลือดที่มันมีอยู่ให้ในเกมนะครับผมเนี่ยดูดิคือแบบมันไม่มีบอกเลยนะและเรายังสามารถตั้งค่าได้ด้วยนะครับผมว่าเราอยากจะให้มันเห็นอะไรนะครับผมนี่อย่างเช่นแบบเลือดบาร์ก็จะเห็นแค่เลือดบาร์นะครับผมอ่ะก็จะเป็นแบบในส่วนของตัวเลขนะครับผม number อะไรประมาณนี้นะครับผมอ่ะสุดท้ายก็จะเป็นแบบผสมประสานกันนะผมเออท่านผู้ชมเคยประสบปัญหาเดียวกับผมไหมครับผมอ่าอยากจะต่อบล็อกไว้ฝั่งนู้นแต่ประเด็นในของในตัวไม่มีบล็อกสักกระบล็อกอ่าปัญหาเหล่านั้นจะหมดไปนะผมเพียงแค่คุณมี add-on นี้เท่านั้นนะครับผมอ่านั่นก็คือ add-on สะพานนั่นเองสะพานไม้มั่ง สะพานเนี่ยก็จะอยู่ในล็อตในส่วนของอันสุดท้ายเลยนะครับผมนี่ก็จะมีแบบแต่ละ biome แต่ละใบไม้เลยนะครับผมนี่แต่ละไม้แต่ละพันธุ์เลยนะครับผมนี่คือแบบสะพานเนี่ยมีหลากหลายมากๆเลยนะ ซึ่งประโยชน์ในการใช้งานเนี่ยก็ง่ายมากๆเลยนะ ก็แค่วางนะครับผมวางเสร็จแล้วทำไงต่อก็แค่แบบติ๊กเป็นมันไปหนึ่งทีนะครับผมนี่ใช้มือติ๊กก็ได้นะครับผมนี่นี่มันจะทำการสร้างสะพานให้แบบเราแบบอัตโนมัติเลยนะโอ้โหดูดิ คือแบบสะพานแบบยาวมากๆเลยดูโดยการทำลายทิ้งหรือการปิดใช้งานก็คือการทุบมาที่อันอันแรกที่เราใช้งานนะครับผมนี่มันจะทำการปิดสะพานให้เลยนะครับผมถ้าใครถามว่าสูตรการ craft มัน craft ยังไงล่ะหรอนี่นะครับผมอ่าวิธีการ craft ก็คือคลิกมาที่กล่อง craft นะครับผมกดไปที่แว่นขยะแล้วก็กดปิดไปที่กล่อง craft นะครับผมเลื่อนลงมาข้างล่างนะครับผมแล้วผมจะเจอสูตรในการ craft นะครับผมนี่ขั้นตอนในการ craft เนี่ยก็ไม่ได้ยากมากมายนะผมเพียงแค่ใช้บล็อกแต่ละบล็อกแต่ละสายพันธุ์นะผมแล้วก็ตามด้วยบล็อกเหล็กหรือ ingot นั่นเองนะครับผมโดยการ craft นะครับผมอ่ะก็จะเป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับ
ก็
add-on ห้า แอดออนที่ผมนำมาแจกเป็น part ที่ เก้า กันแล้วนะครับผมอ่ะใครชอบอย่าลืมฝากกดไลค์แชร์ sub เพื่อเป็นแรงใจในการทำคลิปต่อๆไปของผมด้วยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเจอกันนะครับผมอ่ะ peace out เฮ้ยสะพาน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 